ส่งงานครับ Honda Accord Gen เก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ล้อเดิมขอบ สิบแปด นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด รีแมพ นะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็จริงๆมากาการหลักนะครับ เดินเบาตัวสั่นนะฮะ ก็ยังมีสั่นอยู่นะ แต่สั่นน้อยลงนะครับ อันนี้คือไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ P นะครับ อ่ะ ผลพลอยได้ก็พวงมาลัยสั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ แต่มีแกว่งที่ก้นนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ไล่เก็บยางเส้นเครื่องหน่อยก็ กริปนะฮะ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว แบ ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะฮะ เดิมทุกอย่างนะครับ ไม่เก้าหมื่นหน่อยๆ หัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนนะครับ กรองอากาศเพิ่งเปลี่ยน เป็นกรองอากาศ Data Tech ด้วยนะ กรองแผ่นด้วยนะ โอเค สักครู่นะฮะ ไป อืม Accord ที่ผมแก้เรื่องลิ้นหรี่ด้วยนะครับ โอ้ย เป็นไง เป็นไงเดิมๆ ท่อเดิม นะฮะ โอ้ย น่าจะต้องมีเปลี่ยนพวกลูกหมากนะ ลูกบูบุกเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ลองดูนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไง อะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อ่ะ ก็คันนี้พี่เจ้าของเพิ่งได้รถมาสองเดือนนะครับ อ่ะ ก็มาแก้ปัญหาเรื่องตัวสั่นแหละหลักๆนะครับ แล้วก็เจอพวกกรองอากาศตันด้วยนะฮะ แล้วก็หัวเทียนหมดสภาพนะครับ อ่ะ ฟรีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ทำท่อทำแคมทำอะไรมาก็จูนเก็บฟรีนะครับ ไม่คิดเงิน ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะฮะ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบมาใหม่แล้วอยากจูนของเดิม ก็เสียค่าจูนใหม่นะครับ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะ บวกค่าเดินทางนะครับต่างจังหวัดไกลหน่อย รวมเพื่อนกันสามคันผมก็ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อ่า ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับแค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord Gen เก้า สองจุดศูนย์ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ แก้ตัวสั่นให้ด้วยนะครับปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆเลย ขอบคุณครับ